สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจไหน OKJdum นั่นเองนะเอาวันนี้ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองนะจ๊ะ ไปที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมในเกาหลีใต้นะ เจ้าถิ่นนะจ๊ะจะเปิดบ้านดวลกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะเตะกันเวลา 6 โมงเย็นเวลาในไทยนะ 18 นาฬิกาก็รอติดตามชมกันได้ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะจ๊ะอ่ะเกาหลีใต้เนี่ยนะชนะ2เสมอ2แพ้ 1 ส่วนไทยเราชนะ1เสมอ2แพ้ 2 ฟอร์มเหมือนจะไม่ต่างกันเยอะ แต่ชื่อชั้นและวิธีการเนี่ยนะโอ้โหเกาหลีใต้เหนือกว่าเราชัดเจน แถมล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2016 เนี่ยไทยเราก็แพ้เกาหลีใต้มา0-1 ด้วยเนาะอ้าวตัวผู้เล่นนะจ๊ะเกาหลีใต้นี่ชื่อดังๆทั้งนั้นคิมมินเจ จองวูยองแล้วก็ซนเดอะโอป้าฮึงมินนั่นเองนะส่วนไทยเราเนี่ยโกอุ้มธีราทรบุญมาทันเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแล้วก็สุภชัยบางอามใจเด็ดนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้เกาหลีใต้บังคับชนะห่าง 2 ประตูเพื่อเสมอตัวนะ ต้องยิงห่าง 3 ประตูเพื่อกันถึงจะโอเคฟินเฟอร์ได้ซึ่งที่นำดูแล้วหลายคนบอกโอ้โหเยอะเหลือเกินมันไปไกลขนาดนั้นได้ยังไงทีมชาติไทยเราน่าจะพอสู้ได้แต่จะดำมองว่าถ้าบทไปจริงเบียดไปจริงความแข็งแกร่งเอยแท็กติกเอยหรือว่าความเข้าใจในการและการของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเกาหลีใต้ดีกว่าเราชัดเจน แม้ว่าไทยในยุคมาซาดะอิชิจะดีขึ้นก็ตาม แต่ยังห่างกับมาตรฐานเกาหลีใต้อยู่พอสมควร จะได้ว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วยเขาไม่เอาเราไว้แน่ๆน่าจะ2ลูก3ลูก ถ้าเขาเอาแบบเน้นๆเนี่ยน่าจะไปถึงเพราะฉะนั้นวันนี้เกาหลีใต้ โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ ติดตามได้ทุกช่องทางของฉันนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ฝาก TikTok เจ๊ดำ Official follow กันได้ IG ก็เช่นกันนะเจ๊ดำ _official ก็ follow กันได้นะอย่าหายหลอดนะ มีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวัน OKJdum มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ